สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
เอาแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ถ้าเบรกแตกหรือคันเร่งค้างนะครับ รับรองว่าดูคลิปนี้แล้วทำตามนะ รอดชัวร์ครับ ปัจจุบันนะครับผมปัญหาเบรกแตกหรือคันเร่งค้างนะครับ พบได้น้อยลงกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะครับ เพราะเทคโนโลยีการผลิตรถยนต์นะครับก้าวหน้าไปมากแล้วทำให้วิศวกรนะครับสามารถออกแบบระบบต่างๆ ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับผม หากเราใช้รถเกิน limit ของมันนะครับ เช่น เหยียบเบรกอยู่ตลอดเวลานะครับ ขณะลงเขาจนเบรกร้อนจัด หรือมีพรมปูพื้นนะครับ เข้าไปขัดกับแป้นคันเร่งนะครับผม จนทำให้เกิดเหตุการณ์คันเร่งค้าง เหล่านี้นะครับสามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับผม วันนี้นะครับผมจึงขอแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ หากเกิดเหตุการณ์เบรกแตกหรือคันเร่งค้าง หากมีสติพอนะครับที่จะปฏิบัติตามนี้นะ รับรองว่าสามารถควบคุมรถได้อย่างปลอดภัยแน่นอนครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
มาดูการแก้ไขปัญหาเบรกแตกก่อนนะครับผม ปัญหารถเบรกแตกในปัจจุบันนะครับ มักพบได้บ่อยในรถที่ขับลงเขาด้วยความเร็วสูงนะ โดยใช้วิธีการเหยียบเบรกเพื่อชะลอความเร็วตลอดเวลา จนทำให้ผ้าเบรกและจานเบรกร้อนจัด จนเสียประสิทธิภาพในการชะลอความเร็วไปนะครับ เมื่อถึงจุดนั้นนะครับ ต่อให้เหยียบเบรกแรงแค่ไหนนะครับผมก็ไม่มีประโยชน์แล้ว แถมรถยังเพิ่มความเร็วตามความชันของเส้นทาง จนไม่อาจควบคุมทิศทางได้นะครับ ดังนั้นนะครับ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในกรณีรถเบรกแตก ไม่สามารถชะลอหรือหยุดรถด้วยการเบรกได้นั้นก่อนอื่นเลยนะครับ ห้ามดับเครื่องยนต์เป็นอันขาดเลยนะครับผม เพราะจะทำให้พวงมาลัย power นะหนักขึ้น และไม่สามารถเหยียบเบรกได้นะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือนะครับผมถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้นะ ก็คือ เปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ไปที่ L ทันทีนะครับ เพื่อให้รถนะใช้เกียร์ต่ำสุด จะทำให้เกิด Engine Brake นะครับ ช่วยชะลอความเร็วลงได้นะครับ ซึ่งตำแหน่งเกียร์ต่ำสุดในรถแต่ละคันนะครับ อาจแตกต่างกันออกไปนะ เช่นพวกจะมี L 2 หรือ 1 นะครับผม ซึ่งกรณีที่เป็นเกียร์แบบมีแป้นบวกลบนะ ก็ให้ผลักมาที่โหมด M พร้อมกับลดตำแหน่งเกียร์ลงมาทันทีนะครับ เมื่อความเร็วลดลงแล้วนะครับผมจนถึงระยะที่ปลอดภัยแล้วก็ให้ลองพยายามเหยียบเบรกอีกครั้งนะครับ หากความเร็วไม่ลดลงนะครับ ก็ให้ดึงเบรกมือขึ้นอย่างนุ่มนวลนะ เพื่อป้องกันล้อล็อกตาย โดยประคองพวงมาลัยไว้ให้มั่นคงนะครับ ควบคู่กันไปนะครับ กรณีต่อมานะครับผมคันเร่งค้างนะ รถยนต์รุ่นใหม่ๆในปัจจุบันนะครับ จะถูกติดตั้งพวกระบบอย่างเช่นเขาเรียกว่าไงนะเบรก override นะครับ มาให้จะช่วยตัดการทำงานของคันเร่งเมื่อเหยียบเบรกนะทำให้รถไม่พุ่งไปข้างหน้า และสามารถชะลอความเร็วได้อย่างปลอดภัยนะครับ แต่สำหรับรถที่ไม่มีระบบดังกล่าวนะครับ หากเกิดคันเร่งค้างนะครับ ไม่ว่าจากสาเหตุใดก็ตามนะ ก็เหมือนเดิมก็คือห้ามดับเครื่องยนต์เป็นอันขาดนะครับ ห้ามดับเครื่องยนต์เป็นอันขาดนะครับ ให้ปลดเกียร์ไปเกียร์ว่างหรือเกียร์ N อย่างนี้นะครับผม รอบเครื่องนะจะพุ่งขึ้นสูงทันที แต่ตัวรถจะไม่เพิ่มความเร็ว จากนั้นนะครับให้เหยียบเบรกเพื่อชะลอความเร็วอย่างปลอดภัยนะครับ ในกรณีที่เป็นรถไฮบริดนะ ที่ใช้พวกคันเกียร์แบบไฟฟ้านะ ก็ให้ผลักคันเกียร์ไปที่ตัว N ค้างไว้นะครับ ก็สามารถเข้าเกียร์ว่างขณะรถเคลื่อนที่ได้เช่นกันนะครับ สิ่งสำคัญในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ครับ ก็คือสตินะ หากสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำข้างต้นได้นะครับ ก็จะช่วยให้รอดพ้นเหตุการณ์อันตรายได้อย่างปลอดภัยนะครับผม ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ